เป็นหมู่หมู่อยู่
อู้
อืม
ยอู้อู้อู้ยครับ
บาทนี้ไหม
เอาเอาเอาดึงมาดึงมา
อืมบาทนี้ ไล่กาดแท้วะที่นี่
ปานน้ำปานน้ำครับ
โอ้
นะครับอยู่อยู่หมู่ปลาข้าง ลัดไล่ปลามาเอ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 า
โห โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยถือบาทนี้ไหม
โอ้ย ปลาตู้ปลาตู้
โอ้ บาทนี้จะได้ว่าบาทนี้ รอดรอดเบิดตัวน้อย โอ้ด่างกันไหมบาทที่นี่ โดดแล้วกูดังกูดังโดดแล้ว
โดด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  โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยอดสะแบงพลิ้วในสายหมอก นกออกจากหัง
สวัสดีครับผมพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยครับ
แต่ว่าแต่ว่าปลาปีนี้ส่งตัวน้อยก่อนตายเนาะ
มื้อนี้ก็
ตายนี่บักยังไง
มาเบิ่งนะครับ ยกสะดุ้ง
ชอบใครไหม
ปากท่อระบายน้ำครับผมทางเขานอง
ที่นางจากลา
น้ำแกงครับ น้ำแกงเขานองปลาเลสบอนดีนะครับ
มันบัดเนี่ย โอ้ใช่ที่ความเตือนเอ้ยอยากแข่งขึ้นเศร้านี่เด้อว่ะ
ผมนี่สี่ห้าตัวก็ดีครับผม <coughs> น้ำไหลเข้าไอ้หนองครับ ปลาหนองออกมาน้ำมัน นี่ครับอันนี้เป็นน้ำคลองเนาะไหลเข้า โดดแล้วโดดแล้ว สี่ตัวเอาเอาทั้งปุ่นกระทึกทั้งปุ่นกระทึกครับ ทั้งปุ่นนี่ปลาน้อยปลาซับซ้อนครับ <laughs> ใจสะดุ้งน้อยเนาะ อันนี้สะดุ้งเป็นว่าสามเส้นหานะครับ ยกวงน้ำไหลจริงๆก็ค่อยทันปลาครับผม ตัวน้อยแน่ก็รอดไป บ่เป็นหยังครับผมปลาน้องตัวใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อนี่มีป่าห้องขนาดน้ำไหลย้อนมาเว้น อืม
อืม
สามสาม
ส่วนตัวปลา
ป่าไหม
รุ่นปลาหาเส้นก็ได้วุ้นน่ะ
ป่าพูดแล้ว คุณหาเส้นหมู ดังดังนี่ง่ายง่ายกันเนาะครับเนาะเป็นดังห่าง แต่ว่าดังเป็นเท่านั้นเลยเป็นดังที่อะไรที่ ดังเป็นเลยเป็นสามเส้นหางสามเส้นหาง เจอน้ำไหลแห้งเสียง ปลาเนี่ยมันออกมาจาก นี่นะครับ จากน้องไงครับจากน้องสอง ถึงมาซ้อน้ำไหลครับน้ำคลองไหลเขา น้ำพึ่งมาวันแรกครับมือแรกครับ
มีผู้หว่านแหอยู่นะครับอยู่อยู่หม้องป่าข่า ลัดไล่ปลามาเอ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 า
อืมอืม อืมโอ้ย
โอ้
โอ้ยถือบานนี่ไหม
ย ปะทุปะทุ
โอ้ บานนี้ใช่ได้ว่าบานนี้
รอดรอดเบิดตัวน้อย
โอ้ยกินเนี้ยกินเนี้ยละ
ยังน้อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กลับมาถึงช่วงพอดี
เศร้าคนว่าถึกแล้วรู้ก็ถึก
อืมบัดละโลก็ถือ
อืมต้อง เป็นได้เป็นตรงนี้แล้วครับเนี่ย เป็นมาป่า เป็นยังไงเป็นแล้ว เขาจะกินเที่ยงนะครับปลา ไม่กินเที่ยงไม่มา
อึบอึบอึบ อืมปะทุ ปะทุเด้
มันดังนั่นมันดังนั่นนี่
เอาเอาเอา
โอ้ย นี่
ดังนี้เพิ่นได้ปลาน้อยนำ
เออ
อืม
ตอนอีที่กันมันกำลังฟังหาเรื่อง หาไม่
เสียอย่างเดียวครับมันอยู่กับหัวใหม่ครับ นั่น
อ้างหัว
นั่นนั่นนั่นโค้งโค้งว่า
หัวเลาะ
ตัวนี้อยู่บ่
เยียบออก
เนี่ยมันเต็มเลยเลย พี่ตา
ใกล้เตรียมเลย
เต็มข้อไปเลย
อืม ยกยกมาตั้งแต่ถึงชั่วโมงว่าจะเตรียมแล้วมัน
ไปคุยให้หมูมาเลยเนาะเอาป่า เป็นแค่ข้อคิวเลย เดี๋ยวมันเต็ม
แง่ไปแล้วนะ
อืม
แง่เป็นนั่นแล้ว
ประชันกันครับ สะดุ้งสองดังนี้ เป็นจังใดครับผมอ่ะทันทียกแล้วโดดออกโดดอยู่สะนี้สะดุ้งอีกอุ้ย ทีก็มี มีมีปะ เอาตัวหนึ่ง
ดูปลา
เดี๋ยวสู่ทางนี้แหละครับบาดนี้ปลามาทางพี่แล้วบาดนี้
ฟังคุณว่า
เอาออก
ขับมันไปรอดตา จมกับ
ทั้งจมทั้งยกเลย ทั้งจมทั้งยกทั้งจมทั้งยกเลย
จมใส่เหงื่อ
วางใส่ขี้เหนียครับ
เป็นแค่ข้อคิวเลย
แง่ไปแล้วนะ แง่เป็นนั่นแล้ว
ประชันกันครับ สะดุ้งสองดังนี้ เป็นจังใดครับผมอ่ะทันทียกแล้วโดดออกโดดอยู่สะนี้สะดุ้งอีกอุ้ย ทีก็มี มีมีปะ เอาตัวหนึ่ง
ดูปลา
เดี๋ยวสู่ทางนี้แหละครับบาดนี้ปลามาทางพี่แล้วบาดนี้
ฟังคุณว่า
เอาออกฟังคุณนะครับไป ฟัง ดังกี้แล้ว
โอ้มันจะออกยังไงเนี่ย ตีสะดุ้งกันเลย
เป็นเจลตัวนะครับ อาจจะบ่ทันใจผู้เบิ่งเด้อครับเด้อนะครับหรือบ่ถนัดในการใช้แนวตักครับ
ขับมันไปรอดตา จมกับ
ทั้งจมทั้งยกเลย ทั้งจมทั้งยกทั้งจมทั้งยกเลย
จมใส่เหงื่อ
วางใส่ขี้เหนียครับ
เนี่ยมันมันมันเพิ่งเนี่ยตีนมัน ตาเนี่ยตีนมันเพิ่ง เอาเท่าล่องหมุนไล่ไหมมึงรู้
ก็ไปเก็บไว้เสีย ป่ามากมันมาจำไว้ มันหมดหนามาหลาย
นี่ขี้เหงื่อไป
ขี้เหงื่อครับ ขี้ฝุ่นเต็มสะดุ้งครับ
เสียงปลาห้องก็มีสิ
โอเคครับเอา ปลาเริ่มไหม้แล้วครับผม
ต้อง
ปึ๊บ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 
เฮ้ยโอ้ยไม่ยกมากลางเนี่ย
นี่ครับ
มันก็ใช้หมด
ขายรถเพราะตอนนี้คือ แล้วเจ้าก็ทั้งปากกล้วยพอ ก็ใส่ซาเล้งมาคือกัน
เดี๋ยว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 ไปยักบาทก่อน ไปเย็น เดี๋ยวขึ้นไปยักบาทก่อน
โดดนะครับ
ปากลังมา
ปลาโดดดูนอันนี้หินเอ้ยมันปูนนะครับนั่น มาแล้วครับมาแล้ว บอลโลนึงกับครึ่งนึงนะครับบอลโลนึงกับครึ่งโลละ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวใช่ก็ต้องครับ มันคือ โอ้
อืม
กินแล้ว
เต้นดีครับปลาก็ได้
วางสะดุ้งบ่ได้เลยเต้น ไป
หาก็อย่างนี้ว้ามันก็จะรู้ว่าอย่างนี้ ช่วงล่างนี่ช่วงแบบเดี๋ยวว่า
อ๋ออืม อืม
เชือกขาดที่บอกขาดนอกบ้าน
ไปมาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมไปขึ้นไปไหมก่อน
โอ้ย
เอาโดดโดด
ขนาดตัวนึงพอก่อน
โดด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 
โอ้มันมีข้อความบอกมันอยู่ไหนบ้าง เขาจับออกไหมเขาจับอันนี้ออกปากกัน เพื่อนมันตั้งไว้
ขาขาสะดุ้งเสียขาด
ว่านั่นนะจะกัดโบกมัน
ขาดจากต่อดิ
ไม่ขาด
ว่างแล้ว
ปลากำลังถือปากยังตอนนี้ โบกมาตบเนี่ย
เสียขาด
เจ้าถอดออกรถตา
บวกไม่ใช่ละบัดนี้
ถอดออกจากดึงออกจากโบกมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวมึงมามันช่วยกันก็มีเรื่องไม่หลาย
เอาวางไว้เชิงสีเหลียวกันสิวางมันน้ำพัดพุ่นอู้ตาย
ว่างหันละ เออไว้
ตาเลียนเขียน
ยัง
ป่าอยู่
สิไปหาอีปิ้นมันก็สูงนี่ ปาดกูจะไป
นะครับป่า
พูดอ่ะมึงดูเอา
ยังไงได้ได้ละบัดนี้
มึงดูเอาผลงานหน่อย
มึงใส่ใส่เลี้ยงเนี่ย
โอ้ยควรจะเอายังไปขายไหม
จะได้ใส่ซาเล้งพุ่นเอาเมียพุ่นผมคุยพุ่นเนาะ
ผมมามาบุกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
มามาถึงกันนั่นเด่น
ป้าพุ่น
ประมาณ
เจ้าก็ว่าไปส่งข่อยก่อนนะบอก
ยี่สิบโลครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้ดู
เรียนซาเล้งไปส่ง
อืม
แต่ว่ามีแต่ตัวงามๆมาปลากันเลย
วัน
ป่าครับใส่ไว้เลยครับป่า
ข่อยจะไปบ้านอีปิ้นอันนี้
เขาบอกว่าป่าหม้อป่าพ้วยที่กันนั่น
เขาว่าท่านเด็กจักเขาจะไปหาบ่ไปหาโทรหามันก่อน
ก็บ่โทษไป
ที่กระเดียดรู้ว่ามึงขาย
ใส่ถุงจะเตรียม
กินข้าวไปนี่
โอ้ย หมดแล้วลงเลย
มันพับปากมันพับกัน
ครับครับ อยู่ไหม
ตกเมียน้ำเถอะ ปากกันพับไหมฮัม
ตามลูกกัน
อืม
อืม
จะได้ไปหาบักปอนได้บันจังหน่อยนี่
เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แล้ว นี่บาทแรกครับ อันนี้กัน
โอ้
นะ
ข้าว
เอาติดเขา
ข้าว
สองนี้จะให้ที่สะดวก โอ้ยเสียงป่าห้องไหม
ยังคนเนาะ
เสียงฝนเจี
เสียงคน
ความเสียงป่าห้อง ดังยองยองขึ้นปั่นอยู่ในคลองอยู่เด้ นี่เราขึ้นมาซ้ายครับ
นี่ครับปลาปลาแล่นอยู่จังซี่ล่ะถ้าแม่นยกของบ่ตาได้ก็สิดีครับ
ยี่สิบโลแล้วครับ น้ำนิ่งเนาะ น้ำนิ่งนี่มัน
แม่น
มันซ้อมมันก่อน
ว้ายสะดุ้งกันสะดุ้งบ่ตาแล้วบ่ขาดหนึ่ง ยก <laughs> คู่กันมันถือกักอยู่แล้วเนี่ย
ทั้งเทียบัตรด่างนี่ได้คือนั่น
แม่น
คือ อืม
โอ้เบิ่งดูครับมันได้ปลาตะเพียน ตอนมันยังหันบ่ทันครับเพราะว่าปลามันบ่ถึกเนาะก็เลยหยุดไปก่อนครับ ได้ปลาตะเพียนมันแม่บักใหญ่
โอ้ยเต้นนะพุ่นนะเต้นนะพุ่นนะพุ่น ที่ไม่ถูกครับ ถ้าตัวนึงที่เราถึงมันจะถึงไก่ตัวนึงไข่กันครับ
ปลาก็มาซ้อมมาอ่อยอยู่นี่แหละครับผม เตรียมสิออกจากหนองเอาเอาเอา
อ๋อ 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 เป็นแล้ว โอ้เปลี่ยนแล้วอยู่ไกล เป็นไง อ๋อนี่ว้าว
ว่าว่าสิสิจับไง มันก็เลยเอาลูกมันไว้ไว้ก่อนนะ
อืม
เนี่ยเอาเสี่ยวมาได้ปีกายอยู่แล้วทางโรงเรียนมันไง
โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนอีกแล้ว
คือบ่มาสิวะ
อุปกรณ์สะดุ้ง
อะไรแห้งสุดว่า
เป็นอยู่ข้างนอกนะครับอยู่อั่น ปุ่นปลายปลาข่า
ปวดคือหลัง
ปวด
อืม
เนี่ย
น่าเหงื่อมาใส่แบบ
เนี่ยไม่เสียมั่งเป็นไง
ไม่โต้งแล้ว
นี่ไงตั้งหมมาบ่เหรอ อืม
อืม
ออก ออกซ้ำ อืมโอ้ยยัง รอดดิ
ถึงก็นี่
รอดรอด
หลอด
รอดนานโอ้นาน
จะต้องติด เต้นดีเด้วางหน่อยไหม
โอ้มันเต้นอยู่
อืม เอา
อืมอืม
เอาเอา
อืมทำมาแล้วมาแล้ว อืมมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นแล้ว
ยังครับนี่สวนข้างนอกก็เด้
ไม่เอาตรงปลา จะต้องกับ
ไปส่งปลา
สายขาดอยู่คนเน
งานงมอ่ะ
เอองั้นงมงมได้หลายแล้วโอ้ คนกันเรื่อยๆอยู่หั่นเนี่ย
อืม
จับไปท่านที่ได้หรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ป่าลายชักลายเป็นได้ งุ้มอยู่ตรงฟังอย่างนี้ครับ มันขายฟังมันขอบมันฟัง ขอบปูนครับ
อะไรมันออกมา
งมนะครับงมป่าก็มี
ป่าลายชักลาย มึงนี่งมมืองมมือขนาดงม
โอ้
งมมือก็ได้เลย
มือครับงมมือยังไงเส้น งมมือเส้นนะ มันเป็นแสวงป่าครับเป็นเป็นเป็นงมหมดเลยครับ ถึงโต
อ
สามืสี่โอ้
ม
โอ้เมียกับเมีย รอดรอดดังรอดดัง
ตอนนั้นมันขึ้นมาเป็นหมู่วางกันเรื่อยๆอยู่ว่าอยู่อยู่ขอบตรงเหมือน
นี่ขอบอ่ะ
เอาเอาว่าท่านเลย
โอ้ยเจ็บ
สะดุ้งห้างนะครับป่าตรงไหนด้านหนึ่งแล้วหัวเสียบนะมันเลยปวด
น้ำนี่สิ เขาเบิดคืนนะครับผมเออ ที่ได้ออกไปออกน้ำ ให้ทุ่งนา นี่ต่อ
ป่าอยู่นี่ก็ขึ้นมาเป็นช่วงเป็นบาทนะครับ ป่า ขึ้นคราวหนึ่งนะครับก็หาย หายไปคราวหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่อยู่จั่งซี้ล่ะครับผม คันหายก็หายไปอีหลีครับบ่ว่าถูกจักโตเลย แต่ว่าถูกก็ถูกจวดๆมา จั่งซี้ล่ะครับผม
เอา สาม ตัวน้อยครับ เออ เออ
ก็สิบ่ถูกหวือหวาคือจั่งมื้อเช้านี้ครับ อืม สวยแหน่แล้วปลาก็เริ่ม บางตัวก็ออกไปได้ นะครับ บางตัวก็อยู่
เป็น นี่อยู่ผมเมืองโอ้ คนดีครับคนข้างในดีครับ
เอาโดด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 อู้อึ๊บ
เป็นละ โอ้ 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 โอ้
อู้
โอ้
อู้
โอ้เป็นอยู่ในป่าแบบนี้ อ้วนนะ
อื้อปลามีโค้งครับผม
เก่งด้วยครับ ไม่ห่างหรอก เป็นกินอยู่ในป่าสิปอกปอกปอก ไม่เป็นมือถือก่อนเลย เป็นหมู่หมู่อยู่
อู้
อืม
ยอู้อู้อู้ยครับ
บาทนี้นะ
เอาเอาเอาดึงมาดึงมา
อืมบาทนี้ ไล่กาดแท้วะที่นี่
ปานน้ำปานน้ำครับ
โอ้โห อืมอันนี้เกือบรู้ครับ ว่ามันเครื่องรู้คือเก่าใช่ไหมเกือบรู้
ใช้เวลาตักใช้เวลาหาจังหน่อยครับค่อยวางไหม
อืม
เอาเอามีบ่
อืมอืม
เอา
นี่เก่า บาทที่ถือกระถือ ถือกระถือวางไว้ข้าวเดียวแป๊บเดียว
เก็บค่อยตักไปนะครับ
ถือกระถือเอาแบบ บาทละโลบาทละครึ่งโลครับช่วงนี้ นี่แบบถือคักใช่ไหม นั่น
ได้
นั่นนั่นนั่น
กลับนาอ้าย
อ
นั่น
สิพามาเที่ยวคันแท้เก่า
ืม
มันจะแป๊บเดียว
เก็บข้าวใหม่มาเฮ็ดข้าวเมา
โอ้ยเต้นอยู่คุณหลวงพี่บอล
ฮับขวัญเจ้า
มันเดินมาซ้อหลาย
จากก ทม อยากนั่งฟังลำ
เดี๋ยวลง
ห่มผ้านำยามลม
คนอยู่ในไหนอยู่เตียน
หนาวทออ้ายสิมี
บ่มี บ่มีแต่พยังหาเราขึ้นมาเลย
บ
เป็นยังไงถึงมาเลยจะเป็นเจ็ด
่ คนตอบที่รอบ่ฮู้อยู่ไส